โรงเรียนบ้านเมืองกื้ด เป็นโรงเรียนในพื้นที่นำร่องนวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่ โดยโรงเรียนนั้นสามารถทำการบริหารงานได้อย่างอิสระ และจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเป้าหมายการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยมีหน่วยงานส่วนกลางให้การสนับสนุนทั้งในด้านทรัพยากร และกลไกการส่งเสริมแก่โรงเรียนในพื้นที่อย่างเหมาะสม ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของพื้นที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านคุณภาพการศึกษา เพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ของนักเรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาทั้งสามด้าน ได้แก่ เจตคติ ทักษะความรู้ในแต่ละกลุ่มสาระวิชา และทักษะการเรียนรู้ด้านอาชีพแก่ผู้เรียน
สวัสดีครับผม นายอารามสารจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดเชียงใหม่ รุ่นที่หนึ่งนะครับ ในการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเนี่ยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราใช้ รูปแบบการบริหารจัดการแบบ เค เอ็ม นะครับของญี่ปุ่นเซชิโมเดลนะครับร่วมกับ วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการบริหารจัดการโรงเรียนนะครับโดยที่ พื้นฐานเดิมของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเนี่ยเรามีจุดเน้นในเรื่องของทักษะอาชีพและก็ทักษะชีวิตนะครับ โดยการจัดการศึกษาเนี่ยเราไม่ละทิ้งการความรู้พื้นฐานของผู้เรียนเนื่องจากว่าเราเคยพัฒนาหลักสูตรให้เป็นหลักสูตรอิงสมรรถนะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกจากโครงการหลักสูตร ฐานสมรรถนะออกมาแต่ว่าเรายังไม่ทิ้งเราก็เลยนำความรู้ตรงนั้นน่ะมาพัฒนาหลักสูตรของเรียนบ้านเมืองกื้ดให้อิงสมรรถนะต่อไปนะครับโดยที่การจะประเมินสมรรถนะผู้เรียนเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่านักเรียนจะแสดงสมรรถนะออกมาได้เนี่ยนักเรียนต้องมีความรู้ก็คือตัว K knowledge นะครับเพื่อที่จะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ใช้ได้ยังไงก็ใช้ได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนนั้นมีทักษะ ก็คือตัว S skill นะครับนักเรียนต้องมีทักษะในเรื่องที่เรียนรู้นักเรียนต้องมีทักษะในสิ่งที่จะปรับใช้ องค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นให้ถูกต้องแต่ทีนี้นักเรียนจะให้มันถูกต้องได้อย่างไรให้มีความรู้สึกชอบได้อย่างไรนั่นก็คือตัว A เค เอส เอ A คือ attitude ก็คือเรื่องของจิตวิสัยของผู้เรียนนะครับทั้งสามตัวนี้เนี่ยเรามาประกอบกันนะครับก็จะกลายเป็นการแสดงออกของผู้เรียนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเนี่ยจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเนี่ยตั้งแต่วันวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดีเราเรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีกลุ่มสาระวิชาก็คือแปดกลุ่มสาระวิชาแล้วก็มีสิบสาระหลักๆนะครับที่เราที่เราเรียนกันอยู่ในในสถานศึกษาโดยเน้นในเรื่องของ K ก็คือ knowledge นะครับแล้วก็ตัว S ในเรื่องของทักษะในแต่ละสาระสาระวิชา ทีนี้พอวันศุกร์เนี่ยในช่วงเช้าของวันศุกร์ประมาณสองชั่วโมงนะครับเราก็จะจัดจัดเวทีให้ผู้เรียนนั้นได้แสดงออกถึงทักษะที่เรียนได้เรียนไปโดยใช้ โดยใช้ ธีมว่ากาดนัดเมืองกื้ดนะครับตลาดความรู้สู่คุณภาพผู้เรียนก็จะแบ่งเป็นกิจกรรมต่างๆเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด กิจกรรมให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามความสนใจของผู้เรียนนะครับทีนี้ตามความสนใจนี่สำคัญครับคำว่าความสนใจนั้นก็คือเรื่องของ attitude ผู้เรียนจะเกิดขึ้นนักเรียนก็จะนำความรู้ที่เขาได้ในชั้นเรียนแต่ละแต่ละ แต่ละวิชามาเป็นมาประกอบกันเพื่อใช้ในกิจกรรมกาดนัดเมืองกื้ดนะครับโดยมี attitude ก็คือเรื่องของความชอบ มามีส่วนเกี่ยวข้องทีนี้ ในเรื่องของ attitude เนี่ยของเรียนบ้านเมืองกื้ดเราเน้นอยู่สี่ตัวเราเรียกว่า บี เอ็ม เค Spirit มันก็คือเรื่องของความขยันความอดทนความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความกตัญญูสี่ตัวนี้ เราตั้งไว้ว่าเป็นคุณลักษณะของบุคคลที่จะไปประกอบอาชีพหรือทักษะอาชีพนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยในวันศุกร์เราก็จะสังเกต นะครับคุณครูก็จะสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนนะครับประเมินผลผู้เรียนผ่านผ่านการทำงานผ่านการร่วมกิจกรรมผ่านการจัดทำกิจกรรมโดยผู้เรียนทำโดยผู้เรียนเองนะครับโดยคุณครูเนี่ยเป็นโค้ชในการสอนในการ คอยคอยควบคุมดูแลนะครับแต่ไม่ได้เป็นการแบบเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ให้ผู้เรียนนั้นได้เกิดทักษะแล้วก็นำทักษะที่ได้จากการเรียนนั้นไปใช้ประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจึงก่อให้เกิดการวัดและประเมินผลในสภาพจริงได้ทั้งสี่ด้านสี่ด้านที่ว่ามีอะไรบ้างครับ K เราก็ประเมินได้นะครับ S เราก็ประเมินได้ A เราก็ประเมินได้ตลอดจนถึงสมรรถนะของผู้เรียนที่แสดงออกมานะครับอย่างเช่นนักเรียนอยู่ในกิจกรรมของมัคคุเทศก์น้อย มัคคุเทศก์น้อยเนี่ยก็จะเน้นหนักในเรื่องของจิตใจบริการแล้วก็ในเรื่องของภาษาการสื่อสารเราก็จะเห็นเด็กสื่อสารไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษามือภาษาอวัจนภาษาวจนภาษานักเรียนสามารถแสดงออกได้คุยกับชาวต่างชาติได้คุยกับคุณครูได้คุยกับคนไทยด้วยกันได้มาซื้อของขายของทอนตังได้เก็บรวบรวมสินค้าได้ยิ้มแย้มแจ่มใสสิ่งเหล่านี้ที่แสดงออกไปนะครับรวมๆกันแล้วเราเรียกมันว่าสมรรถนะเพราะได้ใช้ทั้งสามด้านก็คือความรู้ทักษะและเจตคตินะครับอันนี้แค่ตัวอย่างตัวอย่างที่สองก็คือนักเรียนที่ทำเรื่องของฝาก การทำของฝากนักเรียนก็จะเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีสีเพราะเราทำเรื่องของผ้ามัดย้อมนักเรียนต้องเข้าใจเรื่องของทฤษฎีสีนักเรียนต้องเข้าใจเรื่องของการออกแบบนักเรียนต้องเข้าใจเรื่องของอัตราส่วนของน้ำเหล่านี้เป็นสาระวิชาที่เกี่ยวข้องหมดไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ศิลปะไม่ว่าจะเป็น วิทยาศาสตร์นะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องหมดแล้วเราก็สอนกันในชั้นเรียนและให้นักเรียนออกแบบแล้วนำแบบที่เขาออกมานั้นน่ะที่ออกแบบไว้ในชั้นเรียนนั้นน่ะมาสู่กิจกรรมการเรียนรู้ตามฐานกาดนัดเมืองกื้ดตลาดความรู้สู่คุณภาพผู้เรียนในวันศุกร์เด็กก็จะทำทำงานแล้วก็โชว์ศักยภาพให้นักท่องเที่ยวเห็นนักท่องเที่ยวก็จะ ร่วมมือทำกับเด็กเด็กก็จะกลายเป็นโค้ชให้กับนักท่องเที่ยวช่วยกันทำช่วยกันสอนสุดท้ายแล้วปุ๊บก็มีการค้าขายเกิดขึ้นขายตัวละเท่าไหร่ได้กำไรตัวละเท่าไหร่บันทึกเก็บไว้เหล่านี้เป็นทางคณิตศาสตร์เป็นทางบัญชีทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นในตัวเด็กหนึ่งคนเนี่ย สิ่งที่แสดงออกตรงนี้เราเรียกว่าสมรรถนะ ซึ่งใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่โรงเรียนบ้านเมืองกื้ดทำนะครับแล้วก็ ที่ได้ที่ใช้คำว่า เค เอ็ม ในการทำเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่า เค เอ็ม ของของที่ใช้อยู่ก็คือเรื่องของบริหารจัดการความรู้เนี่ย การจัดการความรู้เนี่ยใช้เซชิโมเดลเนี่ยก็คือเป็นเป็นการนำประสบการณ์ที่มีอยู่ในตัวตนของเด็กคนคนหนึ่งหรือของครูคนคนหนึ่งออกมาถ่ายทอดให้อีกคนหนึ่งเกิดประสบการณ์และนำประสบการณ์เหล่านั้นไปสร้างเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นไปสร้างองค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้นเกิดประสบการณ์ใหม่เกิดขึ้นมาใหม่เราเป็นเรียกว่าองค์ความรู้ใหม่แล้วนำองค์ความรู้ใหม่นั้นพัฒนาต่อยอดต่อไปเกิดเป็นความรู้แล้วก็วนเวียนอยู่นี้ครับเรียกว่าเซชิโมเดลที่เราใช้อยู่ในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามโครงการของโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมโดยมีงบประมาณทาง หน่วยส่วนกลางเนี่ยสนับสนุนมานะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดกับคุณครูคุณครูก็จะเป็นโค้ชคุณครูก็จะเป็นผู้เรียนรู้ร่วมกับผู้เรียนคุณครูก็จะเป็น ผู้บริหารจัดการผู้คอยควบคุมอีกทั้งเป็นเพื่อนเป็นผู้ค้าผู้ ร่วมกับผู้เรียนมีแต่ความสุขครับเรียนดีมีความสุขเกิดขึ้นด้วยกิจกรรมเหล่านี้นะครับนักเรียนได้อะไรครับนักเรียนได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตนออกมาอย่างแท้จริงมีเวทีให้ผู้เรียนนั้นได้แสดงออกตาม attitude ของตัวเองก็คือตามความชอบของตัวเองตามเจตคติของตัวเองตัวเองเลือกสิ่งไหนตัวเองชอบสิ่งไหน นี่คือการค้นหาตัวตนของตัวเองนะครับในระดับชั้นมัธยมในระดับชั้นประถมก็ค้นหาเราชอบอะไรถัดไปปีถัดไปเขาก็จะเปลี่ยนว่าเออสิ่งนี้เราไม่ชอบเราเปลี่ยน หรือบางคนก็ชอบแต่ขอเปลี่ยนเนื่องจากว่าอยากรู้หลายๆเรื่องเหล่านี้ครับเป็นเป็นสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้และเวียนเวียนกันเรียนนะครับเรียนรู้พร้อมกันไปนะครับทำให้เกิดองค์ความรู้ที่มันเป็นองค์ความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ สถานศึกษาเหรอสถานศึกษาที่ได้จากตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อมั่นของผู้ปกครองที่มีต่อสถานศึกษาเดิมทีจำนวนผู้เรียนนั้นมีสองร้อยยี่สิบกว่าณปัจจุบันมีจำนวนผู้เรียนสองร้อยแปดสิบกว่าเพิ่มมาประมาณหกสิบคนโดยประมาณนะครับนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าหลังจากที่ผู้ปกครองเห็นกิจกรรมที่เราทำและเห็นผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนที่ในโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดแล้วเนี่ย เกิดความเชื่อมั่นจึงส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนและเพิ่มอัตราส่วนขึ้นไปอีกทั้งผู้เรียนเองนั้นเนี่ยเมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดแล้วร้อยละร้อยครับไปเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นอาชีวะไม่ว่าจะเป็นสายสามัญ อีกทั้งโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเนี่ยได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับพายัพเทคโนโลยีนะครับพนิชการที่ แม่โจ้นะครับในการ ทำ credit bank เก็บหน่วยกิตของวิชาอาชีวศึกษาไว้นะครับปีละสองหน่วยกิตเป็น credit bank เด็กสามารถที่จบม สาม จากตรงนี้เนี่ยสามารถนำหน่วยกิตนี้ไปเรียนต่อระดับอาชีวะได้ทั่วประเทศนี่คือสิ่งที่เราดำเนินการให้กับผู้เรียนสถานศึกษาจึงเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็มีจำนวนผู้เรียนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกทั้งผู้ปกครองชุมชนให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับรูปแบบการทำงานตรงนี้เนี่ย เป็นรูปแบบการทำงานแบบ เดิมทีเราใช้คำว่า บี เอ็ม เค Model ซึ่งมาจากคำว่า B Inspiration ก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ Move to Go ก็คือการกำหนดเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรเราจะเน้นเรื่องทักษะชีวิตเราจะเน้นเรื่องทักษะอาชีพแล้วก็เราก็ manage manage ก็คือบริหารจัดการด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ได้กระบวนการต่างๆนานาที่เราค้นเจอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไม่มีไม่ให้เกิดปัญหาสุดท้ายแล้วก็คือ keep clean ตัว K Keep clean มีสองตัวนะมี knowledge กับ moral ก็คือความรู้กับเรื่องของจิตใจที่พยายามสร้างให้เด็กเกิดขึ้นนะครับมันก็วนกลับมาที่ เซชิโมเดล ที่เราทำไปเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานต่างๆนานาเนี่ยมันมัน มันจะระบุไปชัดเจนเลยไม่ได้ว่าเราจะทำแบบนี้แต่ในสถานการณ์บางสถานการณ์เราจำเป็นต้องใช้องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ได้ใช้ความร่วมมือของครูและบุคลากรในสถานศึกษาในการร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาจนก่อให้เกิดความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือคุณภาพของผู้เรียนที่เกิดขึ้นเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดมีคุณภาพมากน้อยเพียงใดนะครับขอบพระคุณครับ